สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีเสื้อยืดที่เขาเรียกว่าเป็นเสื้อยืดที่แบบนอกกระแสคนไม่ค่อยเล่นกันนะวันนี้เอามาแบ่งให้ดูวันนี้เรามาดูเสื้อมัดย้อมสวยๆประมาณสิบตัวรับประกันว่าเดือดทุกตัวนะครับสวยๆมัดย้อมบ้านเราไม่ค่อยเล่นกันแต่ว่าฝรั่งเล่นกันเยอะแยะเยอะมากครับมาดูตัวแรกกันครับนี่สวยๆเลยครับถามว่าพี่อ๊อฟทำไมต้องเก็บนี่ฮะอันนี้คือเมทัลลิก้านะนี่ส่วนใหญ่งานมัดย้อมพวกนี้มันจะเจอในพวกงาน bootleg นะครับเพราะว่ามันต้องการความแตกต่างเนาะต่ายเนาะต้องการความแตกต่างจากงาน official เพราะว่าลายหลักของตัวนี้มันเป็นผ้าดำป้าย Brockum ป้ายเมทัลลิก้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อมันเป็นป้ายเมทัลลิก้าเนาะกับป้าย Anvil ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นมัดย้อมนะครับจริงๆแล้วตัวเนี้ยจะมีหลายโทนสีนะจะมีย้อมหลายโทนสีนะตัวนี้ส่วนสนนของราคาครับทายๆเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่สองสามพิมพ์มาพิมพ์มาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่าเฉลยนะตัวนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สูงสุดนี่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับตัวนี้แต่ว่า สองหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น ได้มายังไงนะครับผมบอกเลยว่าแล้วแต่ช่วงแล้วแต่กระแสณเวลานั้นๆนะครับมาดูตัวต่อมาครับเป็นงานโทนเดียวกันเลยลักษณะงานย้อมลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเจออยู่ในประมาณช่วงปี เก้าสี่ เก้าห้า นี่ตัวนี้เป็นลายคลาสสิกครับเป็น Pink Floyd Division Bell ครับนี่เพื่อนๆหลายคนคงเคยเห็นน้องๆหลายๆหลายๆคนคงเคยเห็นนะตัวนี้นะครับนี่ลายหน้าหลังแบบนี้นะครับส่วนป้ายที่เราคุ้นก็จะเป็นป้ายนี้ ถ้ามันยังอยู่มันจะเป็นป้าย Short Hill นี่นะครับมัดย้อมตัวนี้ส่วนสนนราคาตัวนี้นะครับมันจะเจออยู่ที่ราคาประมาณนะ ห้าพัน อ่ะสภาพไม่ดีก็หาได้นะครับวิ่งไปจนสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้า หนึ่งหมื่นหกพัน นี่คือสภาพจำๆสีสวยๆนะครับถ้า หนึ่งหมื่นหกพัน นะพี่เคยขายได้ตัวหนึ่งแต่ป้ายเนี่ยไม่ใช่ป้าย Short Hill นะมันเป็นป้าย Harness ซึ่งหาเจอน้อยมากๆนะผมให้ตีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอ่ะจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเจอแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวต่อมาครับเป็นงานคล้ายกันเหมือนเดิมครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เป็น Grateful Dead นะครับเพื่อนๆนี่มัดย้อมเหมือนเหมือนเดิมนะนี่ดูตัวต่อมาครับนี่พวกนี้เป็นงาน bootleg ทั้งหมดนะครับที่หยิบมาหนึ่ง สอง สามตัวนี้คือ bootleg ทั้งหมดแล้วอยู่ประมาณช่วงกลางยุค เก้าสิบครับตัวนี้เป็น Grateful Dead เพื่อนๆลองดูลายฮะสวยไหมจริงๆแล้วลายนี้มันมี Official ด้วยนะทำลงบนป้าย Liquid Blue นะครับเป็นเสื้อ Liquid Blue นี่ด้านหลังเป็น Ship of Fools นะตัวนี้นี่แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับพวกที่เป็น bootleg เนี่ยมันมันกว่าเนาะมันมันกว่านี่ไงป้าย Short Hill ตัวนี้ มาดูกันต่อครับมามาดูกันครับงานฝั่งยุโรปกันบ้างครับโอ้โหตายดูดินี่ฮะงานฝั่งยุโรปครับอันนี้เป็น Blur ครับ นี่เป็นอันนี้เป็นวง Blur นะครับแล้วก็เป็น Parklife นะครับตัวนี้นี่สังเกตนะพวกแขนยาวส่วนใหญ่นะครับหายากนะส่วนใหญ่เขาจะมีสกรีนแขนผมให้ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นลายแบบเนี้ยถ้าส่วนใหญ่นะถ้าเป็นแขนสั้นส่วนใหญ่ด้านหลังจะเป็นตารางทัวร์หรือก็อะไรก็แล้วแต่ที่บอกเช่นทัวร์ปีหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าสี่อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแขนยาวส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีแต่ว่าจะมาสกรีนที่แขนแทนนะครับจะบอกเดทบอกวงที่แขนนะครับอย่างนี้เนี่ยย้อมลักษณะนี้นะครับเห็นไหมงานย้อมลักษณะนี้จะเป็นงานย้อมฝั่งยุโรปนะครับตัวนี้เป็นงานฝั่งฝั่งยุโรปให้ข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับถ้าเป็นงานฝั่งอเมริกานะครับช่วงปลายแขนเสื้อในยุค เก้าสิบ นะช่วงปลายแขนเสื้อของเขาอย่างตรงเนี้ยมันจะเป็นแขนจ้ำหรือไม่ก็เป็นปลายแขนตะเข็บเดี่ยวแต่ตัวนี้เป็นปลายแขนเย็บตะเข็บคู่และเป็นปลายแขนปล่อยนะครับนี่เป็นลักษณะงานของฝั่งยุโรปนะครับฝั่งยุโรปคือประเทศอะไรพวกอังกฤษพวกอิตาลีเยอรมันอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นวง Blur นะครับตัวต่อมาครับนี่ฮะมาดูกันบ้างครับนี่ฮะอันนี้เป็น Red Hot Chili Pepper ครับนี่ก็เป็น bootleg นะครับเป็นป้าย Fruit of the Loom ตัวนี้นานมาแล้วซื้อมาโคตรนานแล้วเรียกว่าติดไม้ติดมือกันมานานเลยครับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็น bootleg เหมือนกันแต่เป็น bootleg ฝั่งอเมริกานะครับมาดูตัวต่อไปครับนี่ นี่ตัวนี้ตัวที่พี่ชอบมากเลยนี่ฮะอันนี้คือ Janis Joplin ครับสวยไหมเพื่อนๆนี่คือ Janis ครับดูลายสวยครับนี่ลายสวยสีสันสดใสนี่จะเป็นลักษณะงานย้อมขนาดเนี้ยย้อมสีเขียวเหลืองแดงโทนแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นงานย้อมฝั่งอเมริกานะครับนี่และตรงป้ายเป็นป้าย Meruna ของอเมริกานะครับ ยู เอส Made เห็นไหมโอเคนะครับนี่และสภาพเสื้อดีมากสดมากนะครับตัวนี้ก็เป็นของ Janis Joplin นะครับตัวนี้แล้วสวยจริงๆนะสวยมากอ่ะนะครับลายสกรีนได้สวยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับงานพวกนี้ในตลาดเราแบบไป search ในกลุ่มต่างๆเนี่ยไม่ค่อยเจอคนคนขายเท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่จะเป็นคนเก็บอย่างผมเนี่ยนะครับก็บอกตรงๆว่าพวกนี้นี่เอามาก็รู้ว่าขายยากนะแต่ก็ก็ซื้อมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยได้โพสต์ขายด้วยนะครับส่วนใหญ่จะเก็บไว้นะอ่ะดูต่อมาครับตัวนี้ในฝั่งของ Official นะรูเบิ่มเลย <laughs> รูเต็มเลยนะครับอันนี้คือ Jimi Hendrix นะครับ The Flying Eyes Ball นะครับตัวนี้เป็นลูกกระตาบินได้นะครับผมจำไม่ได้ว่าคนที่ออกแบบลายนี้ชื่ออะไรนะแต่ว่ามันจะมีศิลปินที่ออกแบบอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าของฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้เห็นไหม Jimi Hendrix อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสวยๆนะครับลายนี้แต่ก่อนเนี่ยแพงนะตัวนี้เป็นโมเดลที่อยู่ประมาณยุค แปดสิบ แต่ว่าถ้าเป็น Jimi Hendrix ผ้าขาวแล้วเป็นป้าย เจ็ดสิบ เนี่ยตัวนี้ราคาสูงมากนะหลักหมื่นนะครับช่วงช่วงในการกับ Woodstock อะนะครับตัวนี้นี่สวยมากนะครับ อันต่อมาครับมาดูกันครับนี่ฮะมาดู Guns N' Roses ครับนี่ผมให้ดู Guns N' Roses อีกสักสองตัวครับนี่สองตัวนี้คือ Guns N' Roses ครับดูลายนี้สวยไหมนี่คือ bootleg นะครับแต่มัน bootleg ฝั่งอเมริกานะครับนี่และเป็น tie-dye มัดย้อมดูตัวนี้ฮะนี่ด้านหน้าเป็น Guns N' Roses ใช่ไหมด้านหลังนะครับนี่ทัวร์ร่วมกับเมทัลลิก้าครับเป็นตัว Pushead ครับดูลายโคตรสวย แล้วสภาพเสื้อดีด้วยนะครับปกติมัน มันไม่ยาวนะนี่คือยาวสมส่วนมากเลยนะครับอย่างที่ผมบอกอะแบบเนี้ยเสื้ออย่างเงี้ยถ้าถามเรื่องของความสวยนะผมเชื่อมากๆคนที่ดูอยู่นะถ้าเพื่อนๆคิดว่าสวยพิมพ์หนึ่งไม่สวยพิมพ์สองนะครับแต่ผมเชื่อมากๆต้องมีคนมองสวยส่วนตัวผมยังมองว่าสวยเลยนะครับเนี่ยลายอย่างเงี้ยผมยังมองว่าสวยเลยนะครับแต่ถ้าบอกความนิยมนะผมบอกเลยนิยมน้อยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในคนสะสมนะอย่างผมเนี่ยมาเห็นว่ามันอยู่อย่างเงี้ยมันก็สวยก็โอเค happy ชอบนะได้เก็บแล้วก็ชอบนี่อีกตัวนึงนี่ก็คือลาย Guns N' Roses ครับเห็นไหมแล้วก็ลายหลังครับนี่หลังเป็นตารางทัวร์แบบนี้ครับนี่และสภาพเสื้อดีมากด้วยนะเนี่ยนะครับสภาพเสื้อดีมาก detail รายละเอียดก็จะบอกว่า detail มันไม่ดีมันก็ไม่ใช่นะมันก็เป็นสกรีนรุ่นเก่าเนื้อผ้าเนื้อผ้านี่ดีมากเลยนะครับแต่ว่าสกรีนก็อาจจะสู้ตัวที่เป็น official ไม่ได้แต่พี่ก็ไม่อยากจะเทียบอีกนะว่ามันสู้กันไม่ได้แต่ความรู้สึกเราอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์เว้ยมันคือมันคือชอบอ่ะพูดแล้วขนลุกชอบขนลุกอ่ะคืออินชอบแบบนี้นะก็ก็เก็บไว้ถ้าใครมีแบบนี้จะขายไม่แพงก็ส่งมาขายได้นะครับตัวต่อมาครับ Slayer ครับลองดูนะนี่ Slayer ลายมัดย้อมอีกตัวหนึ่งที่สำหรับผมนะข้อเนี้ยตัวเนี้ยควรจะแพงมากนะเพราะเป็น Slayer อีกลายหนึ่งที่ค่อนข้างหายากมากๆนะเป็น Slayer เดี๋ยวผมขอดูปีก่อนนะน่าจะปีประมาณแปดสิบแปดด้วยตัวนี้เป็นแปดสิบแต่ถ้าเราดูมันจะคล้ายๆงานเก้าสิบแต่ตัวนี้เป็นปีหนึ่งเก้าแปดแปดของ Slayer นะครับไม่ต้องห่วงนะสนนราคาแต่ก่อนนะผมเคยขายตัวนี้หนึ่งตัวนะ หนึ่งหมื่นหกพัน แต่ว่าทุกวันเนี้นะครับผมคิดว่าราคาน่าจะ drop ลงอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึงประมาณ หมื่นหนึ่งตัวนี้นะครับแต่ว่าจะขายยากนิดนึงนะครับตัวนี้นะสนนราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง หมื่นหนึ่งนะครับนะตัวนี้งาน Official ปีแปดสิบแปดด้วยนะครับสวยสวยมากครับอันต่อมาครับโอ้โหทำไมมันมาสามตัวเลยเนี่ยมีคนถามพี่อ๊อฟเก็บไปเยอะจังนี่ครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับนี่มีคนถามพี่อ๊อฟชอบเก็บเสื้อลายซ้ำๆเหรอใช่ฮะเก็บแต่ลายซ้ำๆเดิมๆนะอันนี้เป็น Smashing Pumpkin นะครับนี่นิดนึงนะครับผมให้ดูป้ายตรงนี้เป็นงาน Official นะไม่ใช่ bootleg กันแต่เนี่ยมันจะเป็นป้ายตรงนี้ครับเจอสองป้ายมันจะเป็น Giant to Tech นี่เป็น Giant นะครับ Giant ยู เอส เอ ถ้าอีกตัวนึงก็อาจจะเป็นแอนวิลนะแต่ป้ายบินป้ายนี้ก็ได้ นี่ป้ายนี้ก็ได้นี่นะครับตัวนี้นี่นะครับนี่สวยไหมนี่เป็นของ Smashing Pumpkin นะเป็นอีกลายหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีอนาคตนะครับส่วนเรื่องของราคานะครับตัวนี้นะครับราคาที่ผมเจออยู่ในตลาดนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึงประมาณ สองหมื่นหกพัน ประมาณเนี้ยนะครับซึ่งส่วนตัวผมจะเป็นคนอย่างนี้นะผมจะขายราคาเต็มคือ สองหมื่นหกพัน ไว้ก่อนเพราะว่าของพวกนี้มันเป็นของที่ค่อนข้างเฉพาะสายถ้าไม่เจอคนที่ชอบจริงๆเขาก็ไม่ซื้อหรอกนะครับผมก็เออขายราคานี้แล้วกันแต่ว่าผมก็การันตีในเรื่องของของแท้แน่นอนนะครับแต่ของที่ดูง่ายหน่อยเนาะของมัดย้อมแบบนี้ดูง่ายนะสังเกตนะมันจะย้อมลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะนะดูลายที่เขาย้อมก็ดูออกแล้วมัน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 แทบไม่ต้องไปพลิกดูเลยอะนะอันนี้เขาเรียกว่าแท้ตาเดียวเลยเนาะใช่ไหมลายนี้มีปลอมนะเออแต่แบบนี้มีปลอมแบบเนี้ยแต่มันสกรีนทับหมดเลยนะเว้ยมันทำเป็นสกรีนมีปลอมนะแต่ว่ามันไม่เหมือนเลยอะดูง่ายดูง่ายนะครับยิ่งใครยิ่งอย่างผมอะอ่ะพูดนิดนึงแล้วกันอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับคือเราอะเป็นคนที่ผ่านเสื้อยืดมาค่อนข้างเยอะเราไม่เคยยกตัวเองว่าเราเก่งที่สุดนะแต่ว่าเวลาผมทำอะไรหรือว่าเก็บเสื้ออะไรผมจะเก็บลายเดิมๆส่วนใหญ่นะครับที่หลายๆลายเลยอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับมีคนมาคอมเมนต์นะครับผมบอกตรงนะคอมเมนต์บอกประมาณว่าเฮ้ยลายนี้มันมีของแท้ด้วยเหรอป้ายนี้ไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมก็เข้าใจว่าคนที่เขาไม่มีความรู้อันนี้พูดให้ฟังแล้วกันนะคือได้ยินมาฟังมาติดตามหรือว่าอคติอะไรกันแล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วเขาบอกว่าไม่แท้นะครับถ้าไม่แท้ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไม่แท้แต่ของผมนะครับสินค้าที่ขายในร้านทุกตัวนะครับผมมั่นใจก่อนนะครับไม่มีทางนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้นะผมปฏิญาณกับเพื่อนๆทุกคนแล้วบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมใช้หลักการนี้ตลอดนะถ้าผมไม่มั่นใจแม้แต่นิดเดียวนะครับผมจะไม่เอามาขายถ้าไม่แท้และจะไม่เก็บด้วยผมจะทิ้งไปเลยนะครับส่วนใหญ่นะครับผมให้น้องไปใส่เลยถ้าผมโดนของปลอมมานะครับได้ของปลอมมานี่คือไม่เอามาเก็บไว้ให้เปลืองพื้นที่บ้านแน่นอนรับประกันนะครับใครที่ซื้อของจากร้านผมนะครับมีใบ cer แล้วก็รับประกันทุกคนมาดูตัวต่อไปครับนี่ครับอินเดียนาโจนฮะนี่สวยไหมสังเกตนะตัวเนี้ยย้อมแค่ไม่กี่สีนะแต่ลักษณะการย้อมก็จะไม่ใช่เป็นมัดย้อมนะน่าจะเป็นเอาสีมาไปป้ายๆนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่ามัดย้อมไหม
พี่ไม่แน่ใจว่าเขามัดย้อมไหมแต่มันเป็นการย้อมผ้าใช่ไหม
เป็นน้ำมัน
เป็นมัดย้อมในน้ำมันใช่ไหมใช่มันจะเป็นอยู่ๆคือบางอย่างนะมันจะมีผ้ากัดก็มีนะที่แบบ หรือว่าย้อมแบบสลัดสีอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมมันมีการย้อมหลายแบบนะครับเช่นมัดย้อมแล้วก็ลาดสีมัดมัดเป็นวงๆแล้วก็ลาดสีมันมีลักษณะการย้อมหลายแบบนะครับอย่างนี้ก็ของอินเดียนาโจนอย่างเงี้ย
อันนี้สวยเนี่ย
คืออันเนี้ยผมบอกเลยนะไม่แพงนะผมว่า สามพัน ก็หาซื้อได้ สามสี่พัน สองพันห้าร้อย สามพัน ซื้อได้ละแต่ว่าลายนี้สวยถือว่าสวยนะช่วงที่พีคๆนะครับช่วงที่พวกการ์ตูนมาแรงๆเนี่ยตัวนี้ก็มีราคาอยู่นะ ห้าหกพัน มีคนซื้อขายกันอยู่นะครับซึ่งสวยมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้ราคาอาจจะ drop ถ้าเพื่อนๆอยากหาซื้อก็ สามสี่พัน ก็แนะนำซื้อได้นะครับตัวนี้ก็สวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับมาดูอีกตัวนึงครับนี่ตัวนี้สำหรับผมนะมันมีความใกล้เคียงกันระหว่างผ้ากัดแล้วก็มัดย้อมนะซึ่งจริงๆมันมันใช้หลักการเดียวกันมันใช้หลักการเดียวกันคือหนึ่งเลยมันคือจะมัดก่อนถ้าย้อมก็คือเอาสีมาลงแต่ถ้ากัดก็คือเอากรดมากัดให้สีมันออกมันคล้ายๆกันนะครับอย่างนี้มันก็จะฝรั่งที่เรียกว่า acid wash หรือผ้ากัดนะครับตัวนี้เป็นเสื้อซานตาน่านะครับตัวนี้จริงๆนะผมพูดให้ฟังแล้วกันตัวนี้ขายไปแล้ว หกพัน แล้วลูกค้ามาขายคืนร้อนเงินนะก็เลยซื้อเก็บไว้นะแต่ว่าเป็นลายที่สวยนะดูไอ้เป็นลักษณะของ bootleg นะนะ bootleg เขาชอบเอาแบบ
อะไรแปลก
เอาอะไรแปลกๆมาใส่อย่างนี้เป็นเคสของ ฮาร์เลย์มาใส่นะครับก็เป็นกิมมิคของ bootleg นะเพราะว่าพวก bootleg เนี่ยเขาก็จะทำอะไรแบบตรงๆกับ official ไม่ได้เขาก็ต้องใส่ความเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับใช้สีที่น้อยกว่าก็จริงแต่ว่ามันต้องมีอะไรที่แปลกๆหน่อยนะครับมีลายแปลกๆมีโทนสีแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีอะไรตลกๆมีอะไรเยอะๆเข้ามาในในในลวดลายเขานะครับก็ทำให้เป็นเอกลักษณ์ของ bootleg นะครับจึงแบบต่อให้เอาพูดตรงนะแต่เนื้อผ้ามันไม่ไม่ดีนะเนื้อผ้ามันบางครั้งมันมันไม่ได้เรื่องเลยนะแต่ว่ามันคือเอกลักษณ์ของเขาอะนะครับผมก็อยากจะให้เข้าใจตรงนี้ว่าเฮ้ยกลุ่มคนที่เขาเล่นกลุ่มคนที่เขาสะสมเนี่ยมีอยู่จริงนะครับอย่างส่วนตัวผมเนี่ยขายในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะขายแบบตลาดตลาดตลาดทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าเนี่ยลักษณะงานอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ที่ผมขายเนี่ยผมจะขายในเว็บ Grailed แล้วก็แล้วก็ฝรั่งเนี่ยซื้อค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ได้ราคาดีนะเว้ยได้ราคาดีมากเลยนะครับฝรั่งซื้อง่ายนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับมัดย้อมหรือว่าน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการอยากจะดูแนวไหนเดี๋ยวพี่จะค้นในบ้านเนี่ยเยอะๆเนี่ยเอามาให้ได้ดูกันเสื้อสวยๆเพียบนะครับเพียบเลยนะจ๊ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม